อยู่ล่างเอาตัวนี้ก่อนจังหวะนี้จะมายิงเหรอจะยิงเหรอนัดเดียว ไม่ต้องเล่นซองควงเลยครับผมนะไม่ต้องล่างหัวซองคงซองควงนะครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ID เกมออนไลน์ บัตรเติมเงินเกม บัตร Garena Shell หรือไอเทมโค้ดเกม ต้องเว็บนี้เลยครับผมขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
เย็ดแค่ประกาศปลดKAR98ออกจากคลังอาวุธ 4v4 โหมดทั่วไปและจัดอันดับว้าวเฮ้ยก็แบบนี้ก็คือแบบ ต้องมีดราม่าแน่นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับก็คือเขาจะเอาปืนนะครับเปลี่ยนจากคานะครับเป็นฟาร์มาร์ทเข้ามาแทนในโหมดจัดอันดับและธรรมดาของ 4v4 นะครับโอเคคือส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไรนะเอากลับมาดูความไม่เห็นก่อนหน้าก่อนดีกว่า เอาออกเพื่อทำไมต้องเอาออกด้วย GM กลัวนี่หว่า <laughs> ดีๆ อะไรเนี่ยเอา M79 มาด้วยของยังไม่เข้าทำไงเบื่อพวกไก่มาโหยหวนบ่นเรื่องKAR98ว่าแล้วทำไมเข้าไปเล่นเมื่อกี้ไม่เจอKAR98ผมเล่นคาโหดเกินสินะถึงเอาออกฟาร์มาที่รักกลับมาแล้ว อ่ะโอเค ส่วนมาก เนี่ยทำไมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเอาที่ GM เอาKAR98ออกเลยเนาะนะครับไม่มีคาทีมล้ม <laughs> ตัวยิงเลือดเลย <laughs> ก็จริงนะ ประท้วงเพื่ออดสนุกเลยกูอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าทำไมKAR98นะครับถึงถูกเอาออกและทำไม แล้ว GM เขาทำถูกไหมที่นำKAR98ออกนะครับทุกคนดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วจะเข้าใจนะครับอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าKAR98นะครับทำไมถึงต้องถูกนำออกนะครับแล้ว มันโกงขนาดไหนนะครับโอเคอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมอัดคลิปรอบเดียวนะครับผมไม่ได้จับKAR98มานานมากแล้วเห็นปะ เห็นอะไรไหมผมยิงมั่วนะครับแค่หันหน้าไปทางศัตรูแล้วก็กดยิงเฉยๆนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องลุกนั่งไม่ต้องลากยิงหัวนะครับดูนะครับปุ๊บเป็นไงนัดเดียวนะครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่ในพวกโหมดที่มันมีเกาะก็อาจจะต้อง2นัดนะครับอันนี้ก็บางทีก็76เนาะเห็นไหม damage ที่70นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สักพักหนึ่งอันนี้ผมเป็นคนที่เล่นKAR98ไม่ค่อยเป็นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่จับเลยนะครับผมไม่จับเลยอันนี้เป็นการจับแทบจะแบบว่าในรอบ 2-3 เดือนจับครั้งแรกนะครับนี่นะเป็นไงเป็นไงเฮ้ยนี่ผมไม่ค่อยได้จับนะครับปุ๊บปุ๊บเป็นไง ปุ๊บโอ้โห เฮ้ย ขนาดผมไม่ค่อยได้จับผมยังเล่นขนาดนี้เอาแล้วถ้าผมฝึกสักเดือน2เดือนน่ะฝึกทุกวันเลยอ่ะผมจะโหดขนาดไหนนะครับเป็นไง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  <laughs> ไม่ต้องหนีนะครับแค่กดยิงแล้วเปลี่ยนปืนกดยิงเปลี่ยนปืนกดยิงเปลี่ยนปืนเท่านั้นนะครับ ปั๊บนัดเดียว คือคนในโหมดนี้บอกว่าโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยกูเจอโปรปะวะนะครับนี่นะ เป็นไง ชักแม็กก่อนผมเล่นไม่ค่อยเป็นนี่ <laughs> โอ้คือเหตุผลที่เอาออกเนี่ยก็มาจากผู้เล่นด้วยนะเพราะว่ามีผู้เล่นก็เรียกร้องไปเยอะว่าให้เอาออกเพราะมันโกงเกินใช่ไหมอ่ะผมความคิดของผมนะผมคิดว่า GM ก็ทำถูกแล้วที่นำออกไปนะเพราะว่าปืนนี้มันไม่ได้ใช้ฝีมือเลยนะครับดูดิปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม บอกเลยว่าโอ้โห ปืน อะไรนะ M1887 หรือลูกซองควงนี่ยังยอมแพ้เลยนะถ้านัดเดียวอ่ะซองควงยัง2นัดนะครับเป็นไงนัดเดียวนะครับไม่ต้องไปลุกนั่งยิงหัวแล้วก็ไม่ต้องไปลากยิงหัวเลยนะครับ มันก็ไม่ต่างจากโปรเลยครับผมนะอันนี้มันโปรล็อกตัวนะครับโปรล็อกตัวชัดๆเลยนะครับยิงมั่วๆก็โดนนะครับ เอาจริงๆนะนี่โปรล็อกตัวนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เอาจริงคือผมไม่อยากเอาออกแล้วเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกทำไมผมเล่นเนี่ยนะครับ อันนี้บอกได้เลยนะครับว่าผมอัดคลิปรอบเดียวนะครับแล้วก็ผมไม่ได้จับมานานมากแล้วKAR98อ่ะ จับแต่ว่าไม่ได้ยิงเลยนะครับจับอยู่เหมือนกันไปเก็บจากศพใน 4v4 อ่ะ <laughs> แต่ไม่ได้ยิงนะครับโอเคไหมนะครับเห็นไหมดูนะดูนะปั๊บ เป็นไงล่ะครับ วิ่งเฉียวๆปั๊บโอ้โห ผมว่าร้องไห้แล้วเนี่ยร้องไห้แล้วเนี่ยโอ้จะยิงผมก็ยิงผมไม่ได้นะครับ <laughs> คือแบบแค่เห็นตัวแล้วกดยิงมันก็ล็อกเป้าให้เลยนะครับ มันดูแบบไม่ได้ใช้ฝีมืออะนะครับปั๊บ เฮ้ยหลังมาเฮ้ยยังไงยังไงอ้าวเรียบร้อยนะครับประชิดเกินไป เป็นไงล่ะ โกงไม่โกงนะครับปืนนี้นะครับก็หลายคนอาจไม่เห็นด้วยหรอกเพราะที่ GM มาออกเพราะว่าหลายคนชอบเล่นKAR98เพราะว่ามันโกงจริงๆใช่ไหม แต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยปั๊บเป็นไง คือผมอะสุ่มไปเจอเพื่อนใน 4v4 นะครับแล้วคราวนี้เพื่อนเขาเล่นแบบไก่มากนี้บอกเลยว่าไก่มากเขาเล่นปืนแบบลูกซองควงหรืออะไรเงี้ยเล่นไม่ได้เลยผมยิงใครไม่ได้เลยนะครับไม่ได้คิวเลยนะครับยิงแบบไก่ๆอ่ะนะครับปืนพวก สกาอะไรเงี้ยก็ยิงไม่แทบไม่โดนเลยนะแต่ว่าพอเขาได้KAR98เท่านั้นครับผม2กระบอกครับผมคิวไม่ทันเขาเลยเฮ้ยมันก็เกินไปนะผมก็ว่าอยู่ทำไมเอ้ยทำไมเขาถนัดKAR98จังวะนี่เนี่ยผมได้รู้แล้ววันนี้ที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ผมเห็นเขาบอกว่านำKAR98ออกไงผมก็เลยมาลองดูนะครับโอ้โห มันโกงจริงครับผมนะครับโกงจริงโกงจริงนะครับ จนแบบว่าผมไม่อยากให้เอาออกเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันโกงดี <laughs> เอาไว้เกรียนคนอื่น นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะเป็นไงสับไปสับไปโอ้โห คือแค่ยิงแล้วเปลี่ยนปืนยิงเปลี่ยนปืนนะครับแล้วมันไม่ค่อยชักแม็กด้วยนะเล่นง่ายกว่า AW เยอะเลยนะครับผมคิดว่ามันโกงกว่า AW อีกนะเป็นไง เป็นไงนัดเดียวไม่ต้องลากหัวให้เสียเวลาไม่ต้องลุกนั่งนะครับคือไม่ต้องเอ้ยโอ้โหมันแอบมาหลอยมันหลอย เดี๋ยวเจอคืนหลอยใช่ไหมเป็นไงนัดเดียวจอดโอ้โหไม่ต้องพูดว่าไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดอะไรเลยครับผมนะ อยู่ล่างเอาตัวนี้ก่อนจังหวะนี้จะมายิงเหรอจะยิงเหรอนัดเดียว <laughs> ไม่ต้องเล่นซองควงเลยครับผมนะไม่ต้องลากหัวซองควงนะครับ จริงๆคือแบบมันต้องปรับแล้วนะครับมันต้องปรับให้แบบว่า ไม่น่าออกจาก 4v4 หรอกแต่ว่าให้ปรับให้มันแบบว่าโกงน้อยลงนะครับให้มันเล็งเองอะครับนะครับ โหอย่างนี้มันโกงกว่า AW อีกนะเอาจริงๆนะครับถ้าโกงขนาดนี้ผมว่าไปอยู่ใน AirDrop ดีกว่านะครับ <laughs> ของแรเลยแหละเอ้ย อึ๊บเห็นไหมผมจะมีติดติดขัดเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับKAR98เห็นปะ เป็นไงนัดเดียวโอ๊ยใครยิงวะโอ้เห็นไหมแค่เฉียวๆมันยิงผมตายเลยนะครับอ้าวเมื่อกี้เองยิงข้าใช่ไหม <laughs> โอเคไหมเฮ้ยมันนะครับเอาจริงๆนะผมบอกเลยว่ามันจริงถ้าใครแบบได้ลองเล่นดูแล้วปั๊บนะครับถ้าไม่เอาออกเนี่ยก็ไว้ในโซนฟรีสไตล์ไว้ให้ยิงเล่นน่ะดีแล้วดีสุดแล้วเนาะนะครับประมาณนี้มันดีนะครับปั๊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 บเป็นไงผมยังยิงช้าๆว่ามันเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เฮ้ยเอ้ยเอาไปหนึ่งดอกแล้วก็หลบก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แหมไอ้สองเป็นไงไอ้สอง ก็มาดิครับ พี่เปิดโปรมานั่นเนี่ย ขนาดเล่นไม่เป็นนะครับถ้าผมฝึกสักเดือน2เดือนนี่บอกเลยว่าจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ผมไม่ค่อยเล่นหรอกเพราะว่าผมชอบเล่นปืนที่มันรัวๆกับผมเน้นลากหัวไงผมสนุกในการลากหัวนะมันดูแบบใช้ฝีมือดีอะนะครับมันดูใช้ฝีมือดีผมก็เลยชอบลากหัวนะ โอเคยังไง อยู่ไหนไอ้สอง สองเฮ้ยมาเร็วมาเร็วไม่ได้มา2ตัวนะเรียก ไอ้สองไม่ได้ให้มาทีเดียว2ตัวเป็นไง เป็นไง <laughs> นัดเดียว โอ้ดูดิคือไอ้ระยะอย่างเงี้ยปืนไกลแทบยิงไม่ได้นะถ้ามองไม่เห็นเลยนะครับแต่ปืนนี้ล็อกหมดเลยครับผมนะปั๊บเป็นไงปั๊บโอ้ ทุกคนลองคิดตามนะว่าถ้ามันแบบนี้จริงๆคือมันก็โกงจริงใช่ไหมมันโกงจริงนะครับโอเคนะครับคือผมคิดว่าGMก็ทำถูกแล้วนะครับหลายคนอาจจะด่าเยอะหน่อยนะบางคนนะครับอาจจะแบบไม่พอใจเลยอาจจะบ่นเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าถูกแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าผมไม่เล่นนะ แต่ตอนนี้ผมยังอยากเล่นเลยครับผมยังไงว้าวเรียบร้อยโดนยิงหัวครับผม M1887 นะครับมันหลบนะโอเคจังหวะนี้โอ้โหลากหัวด้วยไอ้นี่เก่งนะครับเฮ้ยมันลากหัวซองควงด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะนี่เน่อยู่ไหนลากหัวซองควงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ซองควงยังแพ้ ซองควงยังแพ้เอาดิเอาดิเอาดิครับเอาดินัดเดียวนะครับ นี่มันโปรชัดๆเลยนะครับปั๊บ ปั๊บเป็นไงนี่มันโปรเลยนะครับโกงกว่า M79 เลยนะ <laughs> โกงกว่า M79 อีกเนี่ยถ้าเล่นในโหมดเนี้ยปั๊บปั๊บเฮ้ยอย่าปั๊บเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า <laughs> เป็นไงเล่าคือเห็นไหมมีคนดูผมอยู่แบบบางทีเขาอาจจะแบบว่าไม่อยากเล่นแล้วก็ได้นะเพราะว่าเกิดตายเกิดตายนะเป็นไง เกิดตายเกิดตายนะเริ่มจะหัวร้อนแล้วผมว่า <laughs> ไม่ได้ยิงผมเลยไงนานๆที่จะได้ยิงผมขนาดผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเอาจริงถ้าเกิดว่าผมเล่นฝึกสักเดือน2เดือนเนี่ยจะเทพขนาดไหนเนี่ย <laughs> รู้จังหวะการเล่นแล้วนะ โอเคยังไงมันอยู่ไหนไอ้สองออกมาเร็ว สองเอ้ยแอะเห็นแวบแวบนะ <laughs> ปั๊บ เฮ้ยโอ้บักตุยบักตุยมันตุยหลังโอ้ยเกินไปเอ็งตุยคาใช่ไหมเดี๋ยวเอ็งโดนโป เอ็งโดนโปเนี่ยเอ้ยเอ้ย นัดเดียวจอด <laughs> โคตรโกงเอาสิอ่ะยังไงอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยออกมาสองเอ้ย สองโผล่เร็วเอ้ยเป็นไงล่ะนัดเดียวจอด <laughs> โอเคมันก็ใช้ฝีมืออยู่หน่อยนึงในการสับปืนนะครับมันใช้ฝีมือในการสับปืนอยู่เอ้าเลือดเองมีเท่าไหร่วะอุ้ยเรียบร้อยเป็นไงมันน่าจะแบบติดบั๊กอยู่นะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยนั่นโอ้โหเฉียวๆมันยิงได้ครับผมเป็นไงล่ะมันคาเหมือนกันนี่หว่าโอเคจังหวะนี้นะครับเราต้องแก้แค้นมัน มันยิงเราใช่ไหมเราเปิดโปรมาแล้วออกมาหน่อยสองโดนไม่ดีโดนไม่ดีผมอะโผล่มาเอ้ยหลบก่อนจังหวะนี้ต้องหลบก่อนนะครับเพราะเขาก็คานะครับเราก็กลัวเหมือนกันนะเอาโผล่อย่างนี้เอาเรียบร้อยนัดเดียวจอดนะครับ เรียบร้อยไหมล่ะ มาดิเฮ้ยเกิดตรงนี้อุ้ยเอา โดนลาดนะครับเรียบร้อยเลย น่าจะแบบนัดเดียวนะเวลาวิ่งแล้วรู้สึกว่าจะ2นัดอ้าวเรียบร้อย <laughs> เป็นไงนัดเดียวครับผม อันนี้คือผมสาบานเลยว่าผมอัดคลิปรอบเดียวไม่มีการอัดเพิ่มนะไม่มีการอัดเอาช็อตโหดๆนะนี่แน่เป็นไงเป็นไง นี่แน่อุ้ยซองควงยังแพ้เป็นไงล่ะระยะใกล้นะครับนัดเดียวซองควง2นัดนะครับอันนี้นัดเดียว <laughs> เอาดิบางทีซองควง2นัดจะไม่ตายเลยนะถ้ายิงไม่จังนะครับ อันนี้คือผมการันตีเลยว่าผมอัดรอบเดียวรอบเดียวนะครับอัดรอบเดียวนะครับ นี่โอ้โห อัดคลิปรอบเดียวไม่มีการอัดเอาช็อตเด็ดช็อตโหดนะครับนี่ให้เห็นช็อตตายช็อตอะไรหมดเลยนะครับอัดรอบเดียวเลยนะครับหลายเดือนแล้วที่ผมไม่ได้จับเลยนะโอเค นัดเดียวนะครับ โอเคนะครับคือใครจับก็โหดหมดครับผมอยู่ที่ปืนนี้มันอยู่ที่ใครยิงก่อนนะครับ ใครยิงก่อนคนนั้นมีโอกาสชนะครับผม ใครอยู่ที่โล่งแพ้นะครับปืนนี้นะเป็นไงเห็นไหมอยู่ที่โล่งอ่ะเรียบร้อยนะครับเห็นไหม คือใครยิงก่อนคนนั้นน่ะมีโอกาสชนะสูงมากครับผมนะใครเห็นก่อนนะใครเห็นก่อนใครเห็นศัตรูก่อนนะครับแล้วศัตรูอยู่โล่งนะครับใครที่อยู่โล่งเสียเปรียบมากนะครับนี่แน่เห็นไหมเห็นก่อนยิงก่อนนะผมเรียบร้อยเป็นไง เห็นก่อนยิงก่อนนะครับ สับง่ายนะครับไม่เหมือน AW เลยนะผมว่ามันไม่ค่อยชักแม็กนะครับ AW มันชักนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตับเรียบร้อยนะครับ คือAW อ่ะมันจะชักแม็กบ่อยมากเลยสำหรับผมนะเวลาผมเล่นอ่ะแต่ว่าปืนนี้แทบไม่ชักเลยนะมันรู้สึกว่าเล่นง่ายอ้าวบักตุ๋ยอีกแล้วโอ้ยบักตุ๋ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่โกงเกินไหมล่ะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ผมก็ขออภัยถ้าเกิดว่าคนที่แบบไม่ชอบที่แบบว่าผมพูดนะครับเพราะว่าผมพูดถึงความจริงนะครับก็ เห็นหลายคนน่าจะไม่พอใจแหละนะครับว่า GM เขาออกนะครับแต่มันก็ถูกต้องแล้วที่เขาออกนะครับเราจะได้ฝึกฝีมือนะครับถ้าเกิดเราฝึกเป็นKAR98แบบเนี้ยแล้วเราไปเล่นในแรงไม่เจอKAR98เราก็เหมือนไก่เดินดินใช่ไหม ให้เราแบบว่าฝึกปืนธรรมดาดีกว่านะครับเนาะมันเป็นเกมยิงปืนเราจะต้องแบบ ฝึกฝีมือของเรานะครับฝึกฝีมือของเราอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปยิงมั่วๆแล้วโดนอย่างนี้มันก็ไม่ต่างจากโปรอ่ะถูกต้องปะล่ะอันนี้ลองคิดตามผมดูนะครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวจะเกลียดผมอีกนะครับโอเคก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย